สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน สวัสดีน้องๆ วันนี้มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ผมมีสูตร เลขเด่นรวม เลขเด่นรวมนะครับ เลขเด่นรวมสามตัวบนนะครับสามตัวบนสูตรนี้เดินมา เดินดีนะครับ เดินดีก็ สิบงวดติดครับสิบงวดติดยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุด สูตรนี้จะได้เลขแค่สองตัวนะครับ เลขเด่นรวมสามตัวบนแค่สองตัวนะครับผม อันนี้สีดำนี้ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นเลขคงที่เหมือนเดิมนะครับ เลขคงที่เหมือนเดิมนะครับ แคปหน้าจอได้แคปไว้ก่อนนะครับผม แล้วเราค่อยมาเรียนรู้สูตร ด้วยกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะไปดูหลักการวิธีคำนวณของสูตรนี้นะครับ เราก็มาดูมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เยอะๆนะครับผม สูตรเด่นสูตรดับล้วนได้มาจากการคำนวณย้อนหลังเท่านั้น เป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้นะครับผม สูตรก็คือสูตรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูตรแต้มเด่นรวมสามตัวบนสูตรนี้จะเดินต่อได้อีกหรือไม่ อันนี้ก็ไม่มีใครทราบได้นะครับผม สูตรเข้าได้ก็ มีสิทธิ์หลุดได้นะครับผม สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ลงให้เป็นงวดแรกนะครับ สูตรนี้ เรามา เรียนรู้หลักการวิธีคำนวณกันเลยครับผม สูตรนี้มีที่มาที่ไปยังไง สูตรเริ่มเดินตั้งแต่งวดนี้นะครับ ตั้งแต่งวดสามตัวบนออกห้าสามแปดนะครับผมห้าสามแปด เราก็ใช้ ห้าสามแปดวางไว้แบบนี้เลยนะครับ วางแนวตรงเป็นแนวเสาธงแบบนี้นะครับผม ทีนี้เราก็มาดูครับห้าเลขคงที่คือเลขอะไรสามเลขคงที่คือเลขอะไร แปดเลขคงที่คือเลขอะไรเราก็มาดูนะครับห้าเลขคงที่ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ สามเลขคงที่ก็หนึ่งเช่นกันนะครับผม แปดเลขคงที่ก็หนึ่งเหมือนกันนะครับหนึ่งเหมือนกันแล้วก็บวกเลยครับบวกรวมเลยครับผม หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับสองบวกหนึ่งได้สาม เราได้แล้วนะครับเราได้แล้วเลขเด่นรวมสามตัวบนเป็นตัวแรกนะครับ ทีนี้เรามาหาตัวที่สองกันนะครับทำแบบไหน จำไว้นะครับดูดีๆนะครับ สเต็ปนี้สำคัญไม่แพ้กันนะครับผม เราก็เอาสามตัวนี้นะครับย้อนขึ้นไป บวกกับ เลขหลักร้อย ทุกครั้งนะครับทุกครั้งทุกงวดเราก็จะได้ แบบนี้นะครับสามบวกห้าได้แปดแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเลขเด่นรวมสามตัวบนตัวที่สองนะครับแต่ละงวดเราจะได้สองตัวนะครับผม เราตัวแรกเราได้สามนะครับตัวที่สองเราได้แปดนะครับผม ผลรางวัลงวดต่อมาสามตัวบนออกสี่สองสองนะครับสี่สองสองใครมีเรียงเบอร์อยู่ในมือเอามาดูด้วยนะครับผม เผื่อผมวางไม่ถูกต้องนะครับเผื่อผมเอางวดนู้นมาใส่งวดนี้เอางวดนี้มาใส่งวดนู้นสลับไปมาให้เลขมันเข้า ใครมีเรียงเบอร์ในมือก็เอามาดูด้วยนะครับผม รวมแต้มกันแล้วนะครับสี่บวกสองในหก หกบวกสองได้แปดก็คือแต้มแปดนี้นะครับที่เข้าครับผม ผ่านนะครับผม เราก็วางสี่ สอง สองไว้แบบนี้นะครับสี่เลขของที่เราก็จะได้ เก้านะครับ สองเลขของที่เราก็คือสามนะครับผมสาม เห็นไหมครับสามนะครับ ออกสี่ สอง สองมีสองครั้งแล้วก็จะมีเลขของที่สาม สองตัวสองครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็บวกกันเลยครับ สามบวกสามได้หกนะครับหกบวกเก้าได้ห้านะครับ เราได้เลขเด่นรวมสามตัวบนเป็นตัวแรกนะครับคือเลขห้าเราก็นำห้าตัวนี้ครับย้อนกลับไปบวกกับหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบน ห้าบวกสี่ได้เก้าแบบนี้นะครับผม เรามาดูผลรางวัลกันนะครับผม งวดต่อมาสามตัวบนออกสองเจ็ดศูนย์นะครับสองเจ็ดศูนย์ บวกรวมแต้มกันแล้วเราได้แต้มเก้านะครับ สองบวกเจ็ดได้เก้านะครับตัวที่เข้าก็คือตัวนี้นะครับผมผ่านนะครับ ไปกันต่อครับแล้วก็วางสองเจ็ดศูนย์ไว้แบบนี้นะครับ เรามาดู ศูนย์ก่อนนะครับศูนย์เลขเลขคงที่เลขตัวแทนคือสองนะครับศูนย์ สองตัวนี้เลยนะครับผม เจ็ดเลขคงที่ก็ห้านะครับห้า สองเลขคงที่ก็ยังเป็นสามเหมือนเดิมนะครับ เหมือนงวดก่อนหน้านะครับสองก็ยังเป็นสามเหมือนเดิมนะครับผม บวกกันเลยครับ สามบวกห้า ได้แปดนะครับแปดบวกสองได้ศูนย์นะครับ เราก็นำศูนย์กลับไปบวกกับหลักร้อยบนอีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะได้สองแบบนี้นะครับแต่ละงวดเราจะได้ เลขเด่นรวมสามตัวบนนะครับสองตัวนะครับตัวแรกก็คือศูนย์ ตัวที่สองก็คือสองนะครับ งวดต่อมาสามตัวบนออกอะไรครับออกเจ็ดแปดเจ็ดนะครับเจ็ดแปดเจ็ด เราบวกแต้มกันเลยครับ แปดบวกเจ็ดได้ห้านะครับห้าบวกเจ็ดได้สองแต้มที่เข้าตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะครับ ผ่านนะครับผม ไปกันต่อครับไปกันต่อ เราก็วางเจ็ดแปดเจ็ดไว้แบบนี้นะครับ เจ็ดเลขคงที่ของเราก็คือห้านะครับเหมือนงวดก่อนหน้านะครับห้า แปดเลขคงที่เราก็คือหนึ่งนะครับหนึ่ง เจ็ดก็ยังเป็นห้าเหมือนเดิมนะครับบวกกันเลยครับ ห้าบวกห้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับ เราก็เอาหนึ่งย้อนกลับไปบวกกับ หลักร้อยหลักร้อยนะครับหลักร้อยสามตัวบนนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดนะครับเราก็จะได้แปดกับหนึ่งนะครับเลขเด่น รวมสามตัวบนนะครับเลขเด่นแต้มรวมสามตัวมาเดินครับผม งวดต่อมาสามตัวบนออกสองเจ็ดสองนะครับสองเจ็ดสองแล้วก็บวกรวมแต้มกันเลยครับ สองบวกเจ็ดได้เก้านะครับเก้าบวกสองได้หนึ่งนะครับตัวที่เข้าคือตัวนี้นะครับผม ไปกันต่อครับ เราก็วางไว้เลยครับวางไว้เลยสองเลขคงที่เราก็คือสามนะครับคือสามนะครับเห็นไหมงวดก่อนหน้าก็สามนะครับไม่เปลี่ยนตัวเลขนะครับ เจ็ดเลขคงที่ก็คือห้านะครับห้านะครับผม สองเลขคงที่ก็สามเหมือนเดิมนะครับบวกกันเลยครับ สามบวกสามได้หกนะครับ หกบวกห้าได้หนึ่งนะครับเราก็นำหนึ่งตัวนี้บวกเลข หลักร้อยบนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้สามแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับเรามาดูผลรางวัลกันเลยครับ งวดต่อมาสามตัวบนออกห้าเจ็ดเก้านะครับบวกแต้มรวมกันเลยครับ ห้าบวกเจ็ดได้สองนะครับ สองบวกเก้าก็จะได้หนึ่งนะครับได้แต้มหนึ่งตัวที่เข้าคือตัวนี้นะครับสีแดงๆตัวนี้นะครับผม ไปกันต่อครับผม ห้าเจ็ดเก้านะครับเราก็วางไว้เลยครับ ห้าเลขคงที่เราก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งนะครับผม เห็นไหมครับนี่เลยครับเลขหนึ่งนะครับ เจ็ดเลขคงที่ก็จะได้ห้าเหมือนเดิมนะครับเหมือนงวดนี้เลยนะครับเหมือนเดิมนะครับ เก้าเลขคงที่เราก็จะเป็นเจ็ดนะครับเจ็ด นี่เลยครับเจ็ดนะครับผม บวกกันเลยครับบวกกันเลย หนึ่งบวกห้าได้หกนะครับหกบวกเจ็ดได้สาม เรานำสามตัวนี้กลับไปบวกกับหลักร้อยบนนะครับ สามบวกห้าได้แปดนะครับผม ผลรางวัลงวดต่อมาสามตัวบนออกเก้าเจ็ดสองนะครับเก้าเจ็ดสองเราก็บวกรวมแต้มกันเลยนะครับ สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะครับตัวที่เข้าก็คือแปดตัวนี้นะครับผมผ่านนะครับ ไปกันต่อครับผม เราวางไว้เหมือนเดิมนะครับวางไว้เหมือนเดิมเก้าเลขคงที่เราก็คือ เจ็ดนะครับงวดก่อนหน้าก็เจ็ดนะครับผมเจ็ด เจ็ดเลขคงที่เราก็คือห้านะครับงวดก่อนหน้าก็คือห้านะครับ งวดที่เราผ่าน ที่เราบวกผ่านมาเมื่อกี้ก็ยังคงเป็นห้านะครับ สองเลขคงที่ก็คือสามนะครับสามเหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนตัวเลขนะครับผม บวกกันเลยครับผม เอาง่ายๆนะครับสามบวกเจ็ดได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับ เอาห้าตัวนี้กลับไปบวกกับหลักร้อยบนอีกทีนะครับก็จะได้สิบสี่นะครับก็เอาแต่หลักหน่วยนะครับผม เราก็จะได้ สี่กับห้านะครับเลขเด่นรวมแต้มสามตัวบนนะครับได้สี่กับห้า ผลรางวัลงวดต่อมา สามตัวบนออกแปดหกหนึ่งนะครับแปดหกหนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกแปดได้ห้า ตัวนี้เลยครับที่เข้าแต้มห้านะครับผม ผ่านนะครับผมไปกันต่อครับ หนึ่งแปดเลขของที่เราก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งนะครับผมนี่เลยครับหนึ่งครับผม หกเลขของที่เราก็คือหนึ่งเหมือนกันนะครับ หนึ่งเลขของที่ของเราก็คือ สามนะครับผมสาม บวกกันเลยครับบวกกันเลย หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสามได้ห้านะครับแล้วก็นำห้าตัวนี้กลับไปบวกกับหลักร้อยบนนะครับ ห้าบวกแปดได้สามนะครับผม งวดต่อมาสามตัวบนออก ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดบวกห้าได้สามนะครับคือแต้มนี้นะครับแต้มสามนะครับที่เข้าผ่านนะครับผม วางไว้เลยครับห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่ง เลขของที่เราก็ยังเป็นสามเหมือนเดิมนะครับผม ห้า เลขของที่เรา มีไหมงวดก่อนหน้ามีไหม มาดูนี่ครับห้าเลขของที่เราคือหนึ่งนะครับผม เจ็ดเลขของที่เราก็คือ ห้านะครับห้าครับผมเหมือนงวดก่อนหน้านะครับ ยังคงเป็นห้าเหมือนเดิมนะครับผม บวกกันเลยครับ หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้านะครับแล้วก็นำเก้าตัวนี้กลับไปบวกกับหลักร้อยบนนะครับก็จะได้สิบสี่นะครับได้สิบสี่ ผลรางวัลงวดต่อมาสามตัวบนออก เจ็ดสองห้านะครับเจ็ดสองห้า แล้วก็บวกแต้มรวมกันเลยครับผม สองบวกห้าได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สี่นะครับผมตัวที่เข้าคือตัวนี้นะครับ ผ่านนะครับผม แล้วก็วางเจ็ดสองห้าไว้เลยครับเจ็ดสองห้า เจ็ด เลขของที่ก็ห้านะครับผมห้า สองเลขของที่ก็คือสามนะครับเหมือนงวดก่อนหน้านะครับผม สาม ห้าเลขของที่ ก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมงวดก่อนหน้าก็คือหนึ่งนะครับดูให้ดีนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม บวกกันเลยครับห้าบวกสามได้แปด ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับ เราก็นำเก้าตัวนี้นะครับ ผลตัวนี้กลับไปบวกกับหลักร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เก้าบวกเจ็ดก็จะได้หกนะครับผม ผลรางวัลงวดต่อมาสามตัวบนออก หก สอง หก หนึ่งนะครับสอง หก หนึ่ง หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า ที่เข้าคือตัวนี้นะครับผมผ่านนะครับเก้านะครับผม อันนี้ก็ขอโทษทีนะครับ กระดาษเปียกน้ำครับผม เรามาดูงวดของวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม วางไว้เลยครับผม สอง หก หนึ่ง นะครับ สองเลขคงที่เราคือสามนะครับสามนะครับผมเหมือนงวดก่อนหน้านะครับไม่เปลี่ยนนะครับ หนึ่งเลขคงที่เราก็คือสามนะครับหนึ่งครับผม มีไหมนี่ครับผม งวดก่อนหน้าก็ก็สามนะครับ หนึ่งเลขคงที่คือสามนะครับผมหกเลขคงที่คือหนึ่งนะครับหก โอเคนะครับหกครับผม แล้วก็บวกกันเลยครับ หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ดนะครับเราได้แล้วนะครับ เลขเด่นรวมสามตัวบนตัวแรกคือเจ็ดนะครับผม เราก็นำเจ็ดตัวนี้นะครับไปบวกกับหลักร้อยบนอีกทีหนึ่งนะครับผม เจ็ดบวกสองก็จะได้เก้านะครับ ผลออกมาแล้วนะครับผม งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขเด่นรวมสามตัวบนของงวดงวดนี้นะครับได้สองตัวนะครับได้เจ็ดกับเก้านะครับ ในวันที่สิบหกสิงหาคมเราก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า สูตรนี้จะเดินต่อไหมหรือว่าจะหลุดหรือว่าจะเข้าแต่เก้าตัวเดียวเอ้ย ก็ถูกกันเนาะ เรามารอเรามารอรุ้นกันนะครับว่าเจ็ดกับเก้าตัวไหนจะ เข้าครับผมหรือว่าสูตรนี้จะหลุดอันนี้ว่าเป็นว่ากันไปตามสูตรนะครับผม ไม่มีใครรู้ได้นะครับว่าเลขจะออกอะไรจะออกแต้มอะไรในวันที่สิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดือนแปดนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ที่มาเข้ามาชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ขอฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคนเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งปิ้งปิ้งไว้ด้วยนะครับผมเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลง ให้นะครับ จะได้แจ้งท่านก่อนใครนะครับผม ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆโชคดีรับโชคใหญ่กันทุกคนนะครับในวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดือนแปดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม